สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ คลิปพิเศษเนาะดาวพระราหูจะย้ายอยู่ในวันที่ 30 มีนาคมนี้ละนะดาวดวงนี้ก็ค่อนข้างมีอิทธิพลกับ ดวงชะตาของคนพอสมควรเนาะพระราหูเนี่ยบางคนบางท่านนะ ก็จะให้ คำนิยามนะว่าเป็นยักษ์เป็นมารนะ ในฝ่ายดีก็จะบอกว่าเป็น เหมือนพ่อค้าวานิชนะเป็นเศรษฐีเป็นผู้มีอิทธิพลนะ เป็นดาวที่นำมาซึ่งโชคลาภ นะโดยเฉพาะโชคลาภจากการเสี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในคำจำกัดความของดาวพระราหูก็จะออกมาประมาณนี้ดาวพระราหูเนี่ยจริงๆคือเป็นเงาเนาะเป็นเงาของโลก เพราะฉะนั้น พระราหูองค์นี้จะเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เนาะของมนุษย์โดยทั่วไปนะคะ ก็ เขาบอกว่า มัวเมาให้ทายราหู มัวเมาเป็นยังไงคำว่ามัวเมามีทั้ง แง่บวกและก็แง่ลบ ด้านแง่ลบนี่คือทำอะไรก็แบบ ลุ่มหลงนะมัวเมาลุ่มหลงง่ายอะไรเงี้ยติดเพื่อนติดอะไรเงี้ยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะแต่ถ้าเกิดดาวว่าราหูของใครเข้มแข็งจริงๆแล้ว จะแยกแยะได้นะเชื่อนะเชื่อส่วนหนึ่งนะแล้วก็ ความมัวเมาที่เป็นฝ่ายดีเนี่ยคือเวลามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตหรืออยากจะทำอะไร สักอย่างนึงแล้วเนี่ยดาวพระราหูองค์นี้จะทำให้เราเป็นคนมุ่งมั่น ไม่หลับไม่นอนอยากจะทำให้งานที่เราได้คิดไว้เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยอยากให้ทำให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจนะอันนี้คือข้อดีของดาวพระราหูเนาะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูช่วงเนี้ยที่จะย้ายวันที่30เนี่ย มีอิทธิพล กับราศีแต่ละราศีเนี่ยในเรื่องไหน แง่อะไรบ้างอันนี้ต้อง ทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบภาพรวมเนี่ยเนาะมันจะเป็นแบบมหภาคอาจจะตรงกับไม่ตรงเป็นบางคนบางท่านบ้างเพราะว่าพื้นชะตาแต่ละท่านน่ะตอนที่แว่ออกมาเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย ดาวพระราหูตอนที่เราเกิดเนี่ยนะ ได้รับกระแสในเรื่องไหน เป็นแง่บวกหรือแง่ลบให้คุณหรือให้โทษเนาะเพราะฉะนั้นพอมันจรมา แต่ละรอบเนี่ย ให้คุณหรือให้โทษในเรื่องไหนเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ที่เรามาทายกันเนี่ย ดูรวมๆเนาะดูรวมๆในเรื่องของเรือนภพที่มาส่งเสริมสนับสนุน ที่ไม่มีความสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นถ้า คนไหนฟังแล้วดูแล้วมันไม่ค่อยตรงเนี่ยอันนี้ต้อง ให้คิดไว้อย่างหนึ่งว่า พื้นชะตาเราอะอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเนาะแนะนำว่าก็อาจจะต้องดูเป็นการส่วนตัวไปของแต่ละรายนะ มาดูในรอบเนี้ย ราศีที่เป็นเจ้าภาพพระราหูย้ายเนาะ เจ้าภาพรอบนี้ก็จะเป็นราศีเมษแล้วก็ราศีตุลราศีเมษเนี่ยพระราหูย้ายรอบนี้วันที่30มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ย เป็นต้นไปเนี่ยโอเค ก็ เข้ามาทับ ลัคนาราศีเลยนะเข้ามาทับบ้านเข้ามาเยี่ยมบ้าน เข้ามาเยี่ยมเยือนบ้านมีตำแหน่ง ราหูตอนนี้ที่ย้ายมาจากราศีพฤษภเข้าราศีเมษเนี่ย มีตำแหน่งเป็นเทวีโชค ก่อนหน้านั้นน่ะ พระราหูค่อนข้างอ่อนกำลังนะเป็นนิดตรงราศีพฤษภนะ มันข้อดีที่พระราหูเป็นนิดคือเวลาให้โทษ ไม่ให้ไม่เยอะ หรือว่าถ้าเกิดมีเรื่องเกิดขึ้น หรือว่าอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องหยุมหยิม ไม่เรื่องไม่ใหญ่โตเท่าไหร่แต่พอ ย้ายเข้าราศีเมษเนี่ย ส่งกระแสค่อนข้างรุนแรงเพราะฉะนั้นถ้าใคร ราหูดีในพื้นชะตารอบนี้ ก็เป็นจังหวะ ได้รับโชค ได้รับ โอกาสจังหวะดีๆแหละนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นโทษนะถ้าเป็นในพื้นชะตา มีดาวรองรับที่ไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่เนี่ยก็จะค่อนข้างส่งผลในเรื่องของ เขาเรียกว่าดาวพระราหูเป็นบาปเคราะห์นะมาถึงลัคนาถ้าเกิดมันไม่ให้คุณเนี่ยมันก็จะส่งผลรุนแรงเพราะมีตำแหน่งเนาะ ราศีเมษเนี่ยลัคนาราศีเมษรอบนี้ เจอยังไงบ้างนะเจอในเรื่องของพระราหูย้ายเนี่ย ราศีเมษ พระราหูมาจากเรือนภพ มาจากเรือนภพลาภะลาภะตนุลาภะมาทับลัคนาถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์ 100% คุณต้องได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆ 100% เลยทีนี้พอเป็นบาปพระเคราะห์อ่ะ พระราหูเป็นบาปพระเคราะห์แต่เป็นลาภะเป็น ลาภ เป็นจังหวะโอกาสดีๆยังไงก็ให้คุณเนาะแต่ ให้คุณแล้ว หลังจากที่ให้คุณอาจจะต้องมีผลกระทบบางเรื่องเนาะบางเรื่องเข้ามาถึงตัวนะพอเป็นบาปเคราะห์และเป็นราหูมาทับตัวอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพ นะเรื่องของการตัดสินใจเวลาจะเชื่อใครจะฟังใครหรือว่าจะลงทุนอะไรร่วมหุ้นอะไรกับใครใครมาขายโปรเจกต์อะไรให้เราเนี่ยหรือว่าชวนเราไปลงทุนอะไรต่างๆให้ตั้งสติให้ดีเนาะตั้งสติให้ดีเลือกให้ดี เนาะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องก็แล้วกันแยกแยะถึงปัญหาให้ชัดเจนอย่ามัวเมาอย่าโลภก็แล้วกันในเรื่องของการคัดสรรในเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับในจังหวะนี้เนาะแต่โชคลาภเข้ามาหาคุณแน่นอนไม่ต้องกลัวนะจังหวะโอกาสใหม่ๆเข้ามาหลากหลาย นะ มีคนหยิบยื่นช่องทางนู่นนี่มาให้และโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารในแง่ของ โซเชียลสื่อโซเชียล การ ค้าขายการติดต่อเพื่อนฝูงทางออนไลน์ จะคึกคักเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า ช่องทางลู่ทางที่คุณจะทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นลาภเป็นผลช่องทาง เหล่านี้ จะนำมาซึ่งลาภผลเงินทองผลประโยชน์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็ ดาวมีตำแหน่งก็ ผลประโยชน์โอกาสลาภผลต่างๆค่อนข้างได้ก้อนใหญ่ไม่ใช่มาแบบกระจิกกระจอก สรุปนะพระราหูเข้ามารอบนี้พระราศีเมษนะ โชคลาภโอกาสต่างๆเข้ามาหาตัวแน่นอน อยากหยิบอยากจับอะไรออกไปหาช่องทางนะ ค้นหาช่องทาง ไปติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงคนในวงการที่เรารู้จักถ้าเราอยากคิดอยากจะทำอะไรแต่ต้องมีเป้าหมายชัดเจนเนาะเพราะเราเป็นราศีแม่ธาตุนะราศีเมษเนาะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือสุขภาพ การคัดสรรของผลประโยชน์ที่ได้รับนั่นแหละ เลือกให้ดีอย่าให้ความโลภบังตา นะเพราะราหูเป็นเงาอย่าลืมนะเข้ามาหลากหลายบางทีเลือกผิด อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยเนาะอันนี้ให้ระมัดระวัง แต่ลาภผลเข้ามาแน่นอน เตรียมรับได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ มีทั้งคุณและโทษอันนี้ ฝากชาวลัคนาราศีเมษด้วยแล้วลัคนาราศีตุลที่ตีคู่กันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันละเป็นยังไงเจ้าภาพเหมือนกัน ราหูมาเล็ง ราหูเพ่งเล็งรักแลอสุราเนาะ ภูมิเมนอัสดาว่าไว้เขาบอกอย่างนี้นะก็พระราหู มาเล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าดวงแตกแตกเรื่องอะไร คู่ครองเพศตรงข้าม คู่หุ้นส่วนสัญญาเพราะฉะนั้น จังหวะโอกาส จะได้เจอคนที่ถูกใจละ นะพระราหูของ ราศีตุลเนาะ ราศีตุลนี่ก็มาดูราศีตุลตรงนี้แล้วกันภาพราศีตุลตรงนี้ ราศีตุลเนี่ย พระราหูมาจากภพ ปุตตะ นั่นหมายถึงการลงทุนอะไรใหม่ๆความชอบใจเด็กๆกิ๊กกักเนี่ยคือ พระราหู ดาวชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเนี่ย ถ้าคนไหนเนาะ มีกิ๊กมีกัก มีคน เด็กๆใน control เยอะหน่อยนะ ก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันนะจะถูกหลอกเสียผลประโยชน์เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่านะหรือว่าคนที่มีกิ๊กก็ระมัดระวังจะเกิดความเสียหายเกิดความแตกแยกกับคู่ครองคนรักของตัวเองนะ แต่มันมีจังหวะ ข้อดีคือมีเกณฑ์ปุตตะปัตตนิก็คือมันมีเกณฑ์ ที่จะ ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆถ้าในแง่ของคู่หุ้นส่วนสัญญานะได้จดสัญญาทำสัญญาอะไรใหม่ๆ ลงทุนในเรื่องของการเปิดบริษัททำอะไรใหม่ๆร่วมทุนกับใครบางคนเนาะแต่ข้อเสียคือเรื่องของความรัก ให้ระมัดระวังการคบหา เพศตรงข้ามเนาะคนที่เพศตรงข้ามเข้ามาเนี่ยก็ให้มาระมัดระวัง และการลงทุนก็ต้องระวังด้วยนะถึงจะมีเกณฑ์เข้ามาให้เราได้ลงทุนต้องตรวจสอบให้ดีให้ถี่ถ้วนเนื่องจากเป็นบาปเคราะห์ ถึงแม้ว่าจะมาในเรือนภพที่ดีคือมาส่องถึงตัวเองเล็งตัวเองก็ตามนะแต่ว่าจังหวะโอกาสมีให้ได้ลงทุนละ นะเพียงแต่ต้องรอบคอบ มีเกณฑ์ได้ลงทุนได้จดทะเบียนร่วมหุ้น แต่ต้องระมัดระวังการคบหาเพศตรงข้ามการลงทุนต่างๆก็อยู่บนพื้นฐานของสติ นะชาวราศีตุลในแง่ของพระราหูที่ย้ายมารอบนี้เนาะ ทีนี้คู่ต่อไปล่ะเอาคู่ที่เพิ่งพระราหูเพิ่งจากไปละกัน คู่ของราศีพฤษภนะ ราศีพฤษภกับราศี พิจิกแล้วกันเอาพูดถึงพฤษภก่อน ราศีพฤษภรอบนี้พระราหูเป็นไงบ้าง เหมือนยกภูเขาออกจากอกพระราหูทับอยู่ตั้งนานเนาะถึงแม้ว่า พระราหูมารอบ ที่จะเพิ่งจะยกออกไปเนี่ย เกณฑ์เรื่องการงานค่อนข้างโดดเด่นได้มีเกณฑ์สร้างผลงานแต่มันเหมือนเสียพลังงานเยอะมากอะพระราหูมาจากภพ กรรมะภพการงานจริงแต่มาอยู่กับตัวเองในบ้านตัวเองเนี่ยเป็นนิดคือต้องต่อสู้กับพลังงานอะไรบางอย่างเยอะมากปัญหาเยอะมากเนาะแล้วก็อีกทั้งมาอยู่เนี่ยก็มาทับตัวส่งผลถึงเรื่องของสุขภาพอะไรหลายๆอย่างภาพรวมหลายๆอย่างแบบทำให้เราบางทีมันอึดอัด อยากจะระเบิดออกไปบางทีมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยอยากจะตะโกนออกไปดังๆก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยพอราหูย้ายออกไปยกภูเขาจากอกเปราะหนึ่งละ ทีเนี้ยพระราหูไปอยู่ในภพวินาศกัมมวินาศทีนี้การงานกระทบเรื่องการงานอีกละเพราะมันมาจากเรือนการงานเนาะมาอยู่ในภพวินาศเป็นเกณฑ์ในช่วงที่ต้องทำงานที่ต้องอยู่เบื้องหลังนะเก็บตัวเงียบๆเวลาต้องแสดงออกอะไรมากๆอาจจะงดหน่อยนะหรือว่าระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออกเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ แต่ว่า แง่ดีคือสุขภาพเราจะดีขึ้นนะแต่ การงานเนี่ย ยังไงต้องระมัดระวังสุดๆเพราะว่ามันจะโดนในเรื่องของการทิ่มแทงแทงข้างหลังด้วย อันนี้กระทบโดยตรงกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ แต่ในเรื่องความอึดอัดคับข้องใจเนี่ยมันได้ ยกออกไปจากตัวเองละเวลาจะคิดอะไรมันจะสมองปลอดโปร่งกว่าที่ผ่านมานะในแง่นี้แต่อาจจะโดนทิ่มแทงว่าถูกนินทาว่าร้ายนิดนึงนะถูกแทงข้างหลังอยู่บ่อยๆ ไอเวลาการ ถูกให้ร้ายเนาะนินทาให้ร้ายบางทีมันเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมยากอ่ะเป็นไปบังคับคนอื่นให้มาพูดดีกับเราทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราปล่อยวางได้ซะตรงนี้ก็จะเบาไปเยอะเลยเนาะแล้วก็ยังไง สุขภาพ ก็ดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนโหยหานะบางทีช่วงที่ผ่านมาในงานการหนักอึ้งจนไม่มีเวลาพักผ่อนสุขภาพก็เสื่อมโทรมหนักนะ จังหวะพอพระราหูย้ายรอบนี้ราศีพฤษภ ได้เบาตัวได้ออกกำลังกายได้มีเวลาอยู่กับคนใกล้ชิดมากขึ้นเนาะ เรามาพูดถึงคู่หูฝั่งตรงข้ามของราศีพฤษภก็คือราศีพิจิกพิจิกรอบนี้นะพระราหูมาเนี่ยมาจากภพพันธุเข้าอริ นะพันธุเข้าอริก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเนาะแล้วก็ปัญหาต่างๆในครอบครัวคนในบ้านจะมีปัญหากันอันนี้ให้ระมัดระวังไว้เลยแล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์เนาะได้ซ่อมแซมบ้านช่อง หรือบางทีก็คือ ถ้าแก้เคล็ดเนาะพิจิกถ้าเป็นไปได้นะถ้าใครที่อยากจะขยับขยายอยากจะย้ายที่อยู่อยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่อยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์นะเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าเราจะไม่โดนผลกระทบมากเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์คนในครอบครัวเราให้ดีกันแล้วกันเนาะเวลาจะพูดจะคุยอะไรต่างๆนะคะแต่ยังไงอ่ะ ช่วงที่พระราหูมาอยู่ในภพอรินะ ก็ต้องระวังจริงๆนะปัญหาต่างๆของคนในบ้านเราจะต้องเป็นคนช่วยแก้ไข เป็นตัวหลักเนาะมันจะกระทบตัวเราโดยตรง ปัญหาต่างๆนะ ก็ให้ตั้งสติกันแล้วกันนะคะแต่ว่าดีหน่อยพิจิกเนี่ยเขามีตัวช่วยนะเดี๋ยววันที่8 เมษายนเดี๋ยวพระพฤหัสเข้ามาช่วยในภพปุตตะนะมันตีโกณถึงลัคนาทำให้เรามีสติปัญญาในการแก้ปัญหาจะแก้ปัญหาเก่งนะ ช่วงนี้ก็แต่มันอาจจะพอปัญหาเข้ามารอบด้านนะฝากราศีพิจิกเตรียมรับไว้กันแล้วกันว่า เราอาจจะเจอในเรื่องภาวะความเครียดเนาะให้หาเวลาผ่อนคลายบ้างก็แล้วกันนะคะแต่ข้อดี พระราหูเข้าอริเนี่ยเขาเรียกว่าเกณฑ์ขันธพลนะ เพราะเกณฑ์ขันธพลนี่คือทำให้เราได้เข้าใจในเรื่องของหลักเกณฑ์การดำเนินชีวิต เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เพิ่มมากขึ้นนะจังหวะพอพระราหูมาอยู่อย่างมุมเนี้ยมันจะถูกทดสอบเหมือน เพื่อนฝูงคนรอบข้างเราอาจจะเจอคนหลากหลายเจอคนเอาเปรียบฝึกความอดทนอดกลั้นของตัวเองนะ ฝึกในเรื่องของ เหมือนคนปฏิบัติธรรมอะเหมือนมันจะต้องปีนข้ามไปอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยนะ มันจะถูกทดสอบแบบนั้นในภาวะในเรื่องของ พระราหูเข้าเกณฑ์ภพที่6เนาะก็ พยายามนะปล่อยวางนะแล้วก็ให้อภัยถ้าอันไหนให้อภัยได้นะคะ มันเป็นจุดที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิด ขันธพลนี่มันดีอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดมีศัตรูที่ปองร้ายคิดไม่ดีกับเราเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย เดี๋ยวศัตรูพวกนั้นจะแพ้พ่ายไปเองนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะอึดอัดถูกบีบบังคับรอบด้านเท่านั้นเองนะแต่เราก็พยายาม ให้อภัยเขาเนาะให้อโหสิกรรมเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยปล่อยวางให้อภัยอย่างจิตใจที่บริสุทธิ์นะเดี๋ยวสิ่งที่มันเขาคิดไม่ดีต่างๆอ่ะมันก็จะ ผ่านไปได้ โดยดีนะโดยที่เราไม่ต้องออกแรงอะไรเนาะอาจจะต้อง อดทนนิดนึงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมเนาะในเรื่องของครอบครัว ที่อยู่อาศัย อาจจะมีปัญหานิดนึงนะ ชาวราศีพิจิกนะแต่ว่าเกณฑ์เรื่องอื่นๆมันมี จังหวะโอกาสเนาะจังหวะโอกาส คือเหมือนได้ช่วยเหลือคนรอบข้าง ข้อดีนะข้อดีที่พระราหูเข้ามาอยู่ในมุมตรงนี้เนาะได้เหมือนโชว์ฝีมือได้เป็นที่ปรึกษาของคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัวแล้วก็คุณแม่ของเราอย่างเงี้ยเราเหมือนเป็นฮีโร่ของบุคคลเหล่านี้นะแต่เราอาจจะเจอภาวะความเครียดนิดนึงถ้าเราตั้งสติได้อาจจะพยายามสมมติ ช่วงไหนที่ ปัญหาเข้ามาเยอะๆอัดเข้ามาไม่มีเวลาเงี้ยอาจจะต้องพยายาม พอแก้ปัญหาเสร็จพอพยายามไปผ่อนคลาย หาที่ผ่อนคลายแบ่งเวลาให้กับตัวเองบ้างเพราะไม่งั้น จะเกิดภาวะเครียดสะสมได้นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะแต่ข้อดีเนาะเพราะว่าพระราหูออกจากภพปัตตนิเนี่ยไม่เล็งเราละ ก็คือเกณฑ์เรื่องของ ดวงแตกเรื่องคู่เนี่ย มันได้หมดไปในจังหวะพระราหูย้ายรอบนี้เนาะข้อดีข่าวดีของพิจิกนะถ้าใครมีคู่ครองอยู่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อยมากเงี้ยเกือบจะเลิกกันไม่เลิกบางคนก็เลิกไปเลยก็มีเนาะแต่พอจรมาใหม่อย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่า ปัญหาเรื่องของคนใกล้ชิดเรา คู่ครองคนรักเราเบาลงเนาะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ต่อไป ทีนี้ จะไล่เรื่องของ คู่ไหนต่อดี เอาคู่สำคัญสำคัญสองคู่ออกไปละนะเจ้าภาพแล้วก็คนที่แบบว่า เคยอยู่ก่อนหน้านี้ที่มันทิ้งทวนเนาะย้ายไปละ4ราศีนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ